น้องดรีมดาวติ๊กต็อกอดีตนางงามเวทีดังเป็นซึมเศร้าฆ่าตัวตาย3ครั้ง ตะลึงช็อกวงการดาวติ๊กต็อกอดีตนางงามเวทีดังน้องดรีมเหมือนฝันนิ่มอวยชัยท็อป 10 มิสทีนไทยแลนด์ 1997 และนางเอกมิวสิกเพลงของสดใสรุ่งโพทองป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเคยฆ่าตัวตายมาแล้ว3ครั้งขอโอกาสและกำลังใจอยากมีชีวิตอยู่ต่ออยากทำงานหาเงินใช้หนี้ ตอนนี้ดรีมแย่มากหาเงินไปจ่ายเจ้าหนี้ทุกวันวันละ 1-2 หมื่นดรีมยอมรับในความผิดพลาดทั้งหมดขอให้เจ้าหนี้ทุกคนให้โอกาสให้เวลาดรีมทำมาค้าขายดรีมจะทยอยจ่ายหนี้สินทุกวันมากน้อยดรีมจะทยอยจ่ายให้ทุกคนให้หมดค่ะที่ผ่านมาตอนมีข่าวหนูฆ่าตัวตายมา3ครั้งกินยาตายผูกคอตายล่าสุดกระโดดตึกแต่มีคนมาช่วยทันทุกครั้งดรีมเสียใจมากหาทางออกไม่เจอดรีมเครียดร้องไห้ทุกวันและท้อทุกวันแต่ดรีมก็ต้องพยายามปั้นกำลังใจใหม่ในทุกๆวันเพื่อทำงานยิ้มหน้ากล้องทุกวันเพราะต้องการกลับมาให้ได้อีกครั้งดรีมอยากพ้นทุกข์ค่ะทุกข์มากเลยจึงอยากขอกำลังใจอยากขอโอกาสอยากให้ทุกคนเห็นถึงความตั้งใจที่จะสู้ดรีมอยากขอความเมตตาลองมองผู้หญิงคนนี้สักครั้งแบบเปิดใจดรีมอยากทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ ตอนนี้มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้ความช่วยเหลืออยากให้พ้นทุกข์เพราะดรีมทุกข์มากจากการเป็นหนี้สินและทำให้ป่วยซึมเศร้าดรีมขายของทุกวันอย่างหนักอยากให้ช่วยอุดหนุนดรีมเมตตาดรีมเห็นใจดรีมและช่วยให้ดรีมผ่านเรื่องราวเลวร้ายและผ่านความทุกข์นี้ไปให้ได้ดรีมยังคงต้องการโอกาสจากทุกๆคนพร้อมกับพยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยใจที่สู้ค่ะ